คือบ้านหลังเนี้ยทำเลดีอยู่ในอำเภอเมืองสองราคาดีเจ็ดแสนเก้าคือบ้านอำเภอเมืองแต่ว่าไม่ถึงล้านนี่คือก็น่าจับตามองจุดนี้ที่ผมยืนอยู่คืออบต.พิหารแดงครับผมอยู่ที่อำเภอเมือง
อ่ะ แล้ว
สุพรรณบุรีนี่มันเดินทางออกไปทางเส้นเนี้ย เป็นถนนลาดยางนะถนนลาดยางออกไปประมาณสักไม่ถึงโล ไม่ถึงโลดี
ไปถึงบ้านแล้วนะ
เออไปถึงบ้านเลย
อ้าวงั้นกูเดินไหว
เอ
เออเออ
อเนาะ ก็คืออันเนี้ยมันเก่งด้วยเรื่องทำเลอยู่แล้วเพราะว่าเข้าเมืองสุพรรณมันกี่กิโลอะลุง
ประมาณจากนี่ไปประมาณสี่กิโล
สี่กิโลเมตรถึงตัวเมืองสุพรรณ
ออกไปเลี้ยวขวาไปโผล่หน้าวัดป่าเลไล
วัดป่า
ใกล้ๆใกล้ๆอ่ะ
วัดป่ากี่กิโลสี่
ประมาณไม่น่าถึงสี่อ่ะ
อ่ะ
ตัวมังกรประมาณสี่กิโล
เออ
เออ
บอกข้อเสียไว้ก่อนเลยคือสภาพบ้านคือเราขายตามสภาพ
เขาง่ายๆเลยเดี๋ยวเราก็พาไปดูด้วยไงเออว่าเป็นยังไง
ใช่เดี๋ยวเราก็พาไปดูบ้านด้วยแค่อยากจะบอกว่ามันห่างจากพิหารแดงเนี่ยอบตเนี่ยแค่ไม่ถึงโล
ไม่ถึงกิโลคือง่ายๆนัดใครอยากจะมาชมนี่นัดตรงนี้เลย
ตรงนี้นะ
เออ
นั้นในบ่อแล้วนะ
นั่นมันจะบ้าอะไรมั้งนั่นปลาตะเพียนปลาหมอคางดำเขา
เออ ขึ้นชื่อว่าใกล้อบตคือสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคคือมันจะต้องแน่นอน
ไม่รู้ว่าไฟฟ้าอินเทอร์เน็ต
ไฟลายทาง
ประปาไฟได้ทางหมดอะ
เออคือมีพร้อม แล้วเราก็เดินทางมาถึงหน้าบ้านของเราแล้วแต่ไม่ใช่หลังนี้
ให้กูพัก ให้พักร่มหน่อยเหอะ
<laughs>
รถมีมึงก็ให้ลุงเดินมันจะอบตมานี่
ไม่เป็นไรผมไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่
<laughs> มึงเห็นใจคนแก่ดิเลย
โอเค yes
เออจะออกกำลังได้ดีเหมือนกันนะ
อ่านี่
อืม
เห็นทางไหมเห็นทางเข้าไหม
เออเนี่ยนะ มันก็จอดรถไปนู่น
ปึ๊บแล้วก็น่ะบ้านเห็นไหม
เนี่ยเฮ้ยสีฟ้าเลย
ใช่ถูกต้อง
ฟ้าฟ้าดอนดอน
ฟ้าดอนคืออะไรปะ
มันด่างๆไง มันไม่
คือนิดเดียวเองนะเออแล้วก็สภาพแวดล้อมดีไหมล่ะ
เออเมื่อกี้ได้พักร่มหน่อยนะครับค่อยช่วยหน่อย
ใช่ก็ถ้าแถวเนี้ยก็อ่าเขาปลูกนะ
ปลูกข้าว
เออปลูกข้าว
แล้วก็ทำสวนมีกล้วยมั่งมีฝรั่งมั่งอะไรเล็กๆน้อยๆ
อืมระบบไฟลายทางก็ดีทำเป็นแบบดีเลย
เออ โอ้โห
เนี่ยล่ายาวไปทั้งเส้นเลยนะ
เมื่อกี้เดินมาก็ลืมดูนี่นะเป็นแถวมาเลย
เออ เพราะว่ามันเป็นถนนในอำเภอเมืองเลยก็ว่าได้
อืม
นะถนนในอำเภอเมืองนี่มีคูมีคลองเขาเรียกกันว่าเขียวกระจีชุ่มขฉ่ำเลย
อ่า แล้วเนี่ยกำลังปลูกข้าวเลยไหม
อ่า นี่ตอนตอนมันเขียวนะแบบ
ได้ นี่ยังยังนี่เขาเพิ่งจะหว่านไปเมื่อได้สักสามอาทิตย์สองอาทิตย์
yes อ่าแต่หลักๆบ้านก็อยู่แถบฝั่งถนนลาดยางหรือไม่ก็ข้างๆข้างๆเราก็มีหนวดผ่านช่วงน้ำเยอะๆที่ว่าข่าวน้ำเยอะๆก็
เออ
จัดไปยังปกติดี
เออบ้าน
ไม่มีปัญหา
บ้านลุงยุทธยาก็เตรียมขนของกันทีแรกเออ
อ่ะอันนี้คือเราเดินตามทางเข้าหมดเลยนะก็แบบเห็นไหม
อืม
เนี่ยมันลงมานิดเดียว
เฮ้ยอันนี้ถ้าเราใครสนใจมาจับจองนี่เราก็ตัดหญ้าเลยไหม
เออมันมันเคลียร์มารอบหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้สะอาดเอี่ยมอีกทีหนึ่ง
เนาะ ก็เคลียร์มาแล้วฝนมันตกไงแล้วเขานัดเรามารีวิวเราก็ไม่มา
เออใช่ <laughs> โอเค
อันนี้คือเข้าไปดูตัวบ้านใช่ไหมเนี่ย
ใช่ก็เนี่ยผ่านเข้ามาด้านหน้าเนี่ยก็ถนนสาธารณะหมดเลย
เออ ที่เราพร่ำมาตั้งแต่หัวหัวคลิปคือกลัวคนจะไม่เห็นบ้าน
อ่า
เอาอย่างนี้ก็คือมาดูบ้านกันด้วย
ใช่ถูกต้องเนาะ
เออ อ่ะ
นี่ก็มีรั้ว
มีรั้วหลบหมดแล้วนี่เออ
มีประตู
เออ
นะ ก็ทำไว้แล้วก็ข้างในก็จะเป็นพื้นที่ด้านหน้าโล่งๆอ่า
อ๋อโอ้ยจอดรถก็ได้เนาะจอดรถจอดลาได้
ใช่จอดรถได้จอดลานี่คือน่าจะต้อง
คือเลี้ยงสักสองตัวไง
น่าจะต้องซื้อด้วย
เออ
<laughs> อ่ะตัวบ้านนี่คือผมบอกเลยว่าต้องขายตามสภาพนะ
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากนะครับคุณผู้ชมคือไม่ไม่ได้สวยเวอร์นะคือปรับปรุงมา เท่าที่แบบเน้นโครงสร้างแล้วกัน
อืม
เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยถ้าโครงข้างหน้าเนี่ยทำใหม่อาจจะมีเป็นไม้บ้างแล้วก็เป็นเหล็กบ้าง
เหล็กบ้างไง
อ่าแต่ขอให้ยึดโครงไว้
อืม
อ่าโอเคอันนี้คือปรับปรุงใหม่แล้วก็มี
คือประตูหน้าต่างครบ
ใช่ประตูหน้าต่างครบแล้วก็สี
อืม
สีก็ทาใหม่
อ่า
อ่าแต่ถามว่ามันมันสวยมากไหมมันมันก็ไม่ไม่ได้สวยมากนะ
เอาสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
คืออันเนี้ยตามสภาพเพราะว่าบ้านเนี่ยประมาณสักน่าจะหลายปีอยู่นะแต่อันนี้
อ๋อ
โถงใหญ่เลย
อืม
เหมือนสมัยก่อนเลยใช่ไหมต้องเน้นโถง
เอาสรุปให้ง่ายคือว่า ร้อยสี่สิบเจ็ดตารางวาเดี๋ยวคนก็จะลืมอีก
เออ
มาดูท้ายคลิปนั้นลืมดูลืมฟังข้างหน้า
<laughs>
เจ็ดแสนเก้าใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวตัดหญ้าให้
อ่า
อ่าแล้วพามาดูในบ้านเลยนี่มีสองห้องนอน
นั่นห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สอง
เออ
เออแล้วก็ เล็กๆกระทัดรัด
ห้องน้ำ
อันนี้เป็น
ห้องครัว
เป็นโซนกว้างๆจะทำเป็นครัวเนาะ
เออ
ได้ แล้วก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำคือห้องน้ำห้องเดียว
ใช่ นี่เห็นไหมเนี่ยเปิดไฟอยู่
คือครอบครัวนึงก็สักเอาสามคนพ่อแม่ลูกกำลังดีนะ
เนี่ย อ่าไฟพร้อมก็คืออันเนี้ยมันเน้นแบบราคาให้มัน
เออ
safe แต่ว่ามันอยู่ในอำเภอเมืองไง
เออ
เข้าใจอยู่ใช่ไหม
ใช่
เออมันเน้น
ลองลองสืบดูที่อำเภอเมืองที่
อืมคือคือเน้นราคา safe แล้วก็มันมันอยู่ในอำเภอเมืองไงเพราะว่าถ้าถ้าจะปรับปรุงมากกว่านี้เดี๋ยวราคามันก็จะสูงมากกว่านี้
สูงไปแล้วก็มันจะลำบาก
อืมประมาณนี้อ่ะ
ลำบากทั้งคนซื้อทั้งคนขายด้วย
yes
หลังๆก็ทำเป็นที่กินข้าวได้นะเนี่ย
yes
นั่งดูนกดูไม้แล้วก็ปลูกผักปลูกอะไรไม่ได้เลยนะ
อ่าใช่แต่นี่เคลียร์อีกนิดนึง
เออ เออคือให้มันโล่งอ่ะ
เคลียร์นี้เคลียร์หน่อยแต่ว่าขอบเขตก็มาจากด้านหลังนี่เนาะ
อืมรวมหมดแล้วโอเคเลยละ
เออ
อ่ะสรุปง่ายๆเลยแปลงเนี้ยอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีตำบลอะไรนะพิหารแดง
อืม
พิหารแดงนะไม่ใช่ไปพิมพ์วิหารแดงสระบุรีนะไปคนละทางนะอันนี้พิหารแดง
<laughs> พี่หานแดงพี่หานแดง
อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ใช่ครับผม
ร้อยสี่สิบเจ็ดตารางวา
yes
เจ็ดแสนเก้า
ครับ
โฉนดครุฑแดงพร้อมโอน
เออจัดไป
ก่อนจะโอนท่านมาจับจองเป็นเจ้าของ วันโอนเราสามารถเคลียร์พื้นที่ให้มันดูสะอาดให้ท่านเลย
เออถนนสาธารณะก็ติดไฟฟ้าประปาก็ครบ
อืม เออ เออลืมบอกไปอีกลืมบอกไป
นะเอาราคานี้ละกันอยู่ในอำเภอเมืองอีกคือมันมันเด่นอำเภอเมือง
อ่า
นะมันอยู่ในเมืองแค่นั้นเอง
อ่า
อ่าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ
เถอะไปเถอะ ไอ้หนูยายแมนเองนี่ยายแมนรับงานรีวิวโฆษณาอสังหาอยากจะจ้าง เข้าไปดูผลงาน ทางช่อง YouTube สองแปดเก้า Lady Channel คุณภาพเกินราคาผลงานมีเยอะท่านแบบไหนชอบแบบไหน ติดต่อแบบนั้นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรก็กดเข้าไปเถอะกับยายแมนและจ้า